ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันสำหรับ SLAPKISS พี่ชอบเลยอันแรกเลยเนี่ยพี่อยากรู้ก่อนเลย คือพี่ลองไป search ความหมายมา <laughs> SLAPKISS เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันคือตบจูบนี่น้องต้องการให้มันหมายความอย่างนั้นปะคะชื่อวงเราอะ
แต่ว่าจริงๆแล้วความหมายส่วนตัวของวงที่วงคิดกันเองอะครับคือ
แล้ว อาๆ
เมื่อก่อนนะครับวงค่อนข้างเป็นเด็กดื้อครับพี่
ค่ะ
ก็คือแบบประมาณว่าใครห้ามก็จะไม่ค่อยฟังครับจะเชื่อตัวเองเสียมากจนสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเชื่อมันก็ไม่ได้เป็นดังหวังแต่เราก็ยังยืนยันที่จะทำมัน เราก็เลย
อ๋อ
เป็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยชื่อเนี้ยมันเหมาะกับพวกเราตรงที่แบบเราเป็นแก๊งเด็กดื้อเราก็เลยใช้ SLAPKISS ครับ
อ๋อแปลว่าแบบแก๊งเด็กดื้ออย่างเงี้ยเหรอ SLAPKISS เหรอ
ยิ่งใช่จริงๆมันคือเหมือนยิ่งห้ามยิ่งยุครับ
ยิ่งห้ามยิ่งยุก็เลยทำให้แบบว่าแรงแบบ drive ของเราเนี่ยมันทำให้เราได้แบบเป็นศิลปินอย่างที่เราตั้งใจอะไรคือแมวง่วงอะแมวง่วงฉายาของใครเหรอมีคนแซว
แมวง่วงเป็นชื่อของกลุ่มแฟนคลับครับ
ด้อม
อ๋อเหรอ
ด้อมแฟนคลับครับเพราะว่าวงเราชื่อ SLAPKISS ครับแล้วก็ส่วนด้อมแฟนคลับจะเป็น
ครับครับ
Sleep Cat ครับเลยเป็นแมวง่วง
โอ๊ยน่ารักอะใครเป็นคนคิดด้อม
คำผวนพอดีเลย
คำผวนเก่งอะคิดเก่งอะอ๋อ Sleep Cat SLAPKISS โอ้โฮเก่งอะแฟนคลับน่ารักจังเลยอะโอ้น่ารักมากอะเออๆเข้าใจคิดเราก็จะมีโถอยากถามให้น้องๆเป็นคำถามที่น้องจะต้องตอบตรงตอบเร็วตอบจริงตอบแรงและก็ตอบมาถ้าเปรียบเทียบ SLAPKISS เป็นอาหารคิดว่าจะเป็นอาหารเมนูอะไรจ๊ะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับผมก็คิดถึงต้มแซ่บเหมือนกัน
อุ๊ย เพราะเหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
มีกระดูกอ่อน
เพราะเรามีความแบบจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าเราแบบซนเราแบบแสบ
คือภายนอกเหมือนต้มแซ่บอะถ้ามองแค่ภาพอะจะดูจืดกว่าต้มยำนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแซ่บกว่าต้มยำนะครับแซ่บกว่าต้มยำนะครับ
เออ อ่า เย้
โอ๊ยเราชอบ
นี่
ย
โอ้ตบมือให้ถ้ารู้จักเรามากกว่า
แซว
ที่เห็นนะจะเห็นว่าเรามีอะไรมากกว่าที่ภาพที่เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถั่วต้มครับ
โอ้ตายแล้วต่อไปขอเรียกSLAPKISS หรือวงที่มีชื่อเล่นว่าต้มแซ่บนะคะ <laughs> ทีมงานขออีกหนึ่งคำถามนะคะเจอคนแบบนี้เข้าไปหวงความโสดแค่ไหนก็ยกใจให้เลยโอ้โฮวันนี้คำถามเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลยอะปิ่นจ๋า
ได้ ครับ
สเปกปิ่นหรือว่าผู้หญิงในฝันที่ปิ่นชอบหรือว่ารักเลยอะต้องเป็นแบบไหน
เออ มัน
เอ้ยเดี๋ยวขอทิชชู่ให้กับเพื่อนหน่อยนะเดี๋ยวขอทิชชู่ให้
โถ
ไม่
กับเพื่อน
พ่อคุณ
มันอยู่ที่หลายอย่างครับทั้งเรื่องแบบว่า
ค่ะ
การชอบกินต้มแซ่บ <laughs>
ไม่ใช่ เฮ้ยแต่ว่าเรื่องการกินก็เกี่ยวเหมือนแล้วก็แตกต่างกันในบางเรื่องผมมองว่าเหมือนจิ๊กซอว์ครับมัน อยู่ด้วยกันแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันเข้ากันพอดีอะไรอย่างงี้
ใช่มันเข้า
แต่ถ้าเกิดว่ามองแวบแรกอะสเปกเราอะต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนแบบสูงยาวเข่าดีอะไรอย่างงี้
ภายนอก คนตัวเล็กตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าเรา
เป็นหูแฮมสเตอร์
อืม
เล็กไป <laughs> สวยน่ารัก two in one ครับ
ค่ะ
คือมันจะมีความแบบสองอย่างอยู่ในคนเดียวกัน
หายากนะเนี่ย <laughs>
ผมหาเจอแล้ว
ตัดภาพไปที่โดค่ะ ถ้าเจอแบบนี้เข้าไป
เฮ้ ย
ยังไงคะโด ยังไง
มันอธิบายค่อนข้างยากครับเพราะว่าแต่ถ้ายกตัวอย่างคนขึ้นมาเลยง่ายกว่าครับ
อืมครับ
ค่ะ
เจนนี่ BLACKPINK ใช่ไหม
เจนนี่ ชอบเพราะอะไรอ่ะ เซ็กซี่เหรอหรืออะไร ก็เขาหลายอย่างอ่ะเจนนี่อ่ะ
คือผมรู้สึกว่าเรียกว่าตาของเจนนี่เองกับปากมีความแบบมีความ fierce อยู่ส่วนจมูกมีความน่ารักครับ
นี่นี
ผมเลยรู้สึก่ว่ามันมีเสน่ห์ครับแค่นั้นเอง
ค่ะ ชอบสาวหมวย ชอบสาว fierce แล้วก็ต้องเซ็กซี่ด้วยนะ ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
ขอดูทีมงาน insert ภาพแฟนคนปัจจุบันของโดขึ้นหน้าจอด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นไง <laughs> ตัดภาพไปที่อาร์มค่ะ
ถ้าเจอต่อหน้านะแบบว่าเป็นแบบรูปลักษณ์ภายนอกจริงๆก็ชอบคนแบบบุคลิกดีหน้าตา
อืม
ดี ไม่อยากพูดเต็มปากอะเพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เราเหมือนสเปคอาจจะไม่ได้แบบว่าตายตัวสมมติว่าได้ทักเข้าไปคุยได้ไปคุย
ทำความรู้จัก
ทำความรู้จักแล้วอาจจะแบบ
อืมอืม
เออ
คืออย่าง
บางทีเราไม่ได้เลือกสเปคนั้นตั้งแต่แรกเราอาจจะถูกคลิกตั้งแต่แรกหลังจากนั้นก็ได้อะไร
อืม
ใช่
เงี้ยครับ
อาร์มดูตะกุกตะกักมากเลย อาร์มดูตะกุกตะกักมาก เหมือนอาร์มแบบว่า
มันลนครับมันลน
แต่เท่าที่พี่สืบทราบมาเนี่ย สเปคอาร์มเนี่ยน่าจะเป็น <tsk> นักร้องสาวเกาหลีคนหนึ่งที่เป็นคนน่ารักน่ารัก ที่อาร์มมีรูปมีอัลบั้มเขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ไอยูไง
อันไหนครับ อ๋อไอยู
ไอยูไอ
ผมชอบผลงานเพลงเขาครับแต่ว่าถ้าเรื่องอัลบั้มอะไรเงี้ยที่ซื้อคือแฟนซื้อมาครับ
อ๋อ อ๋อ แต่รอดตัวไป
ใช่
อย่างเพลงไอยูร้องนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ เจดาดีดาดาดา ด้อมไอยูตามตบกูแล้ว
หยอก
<laughs> โอ้
หยอก
หยอกๆครับ
ได้อยู่ได้อยู่นะคะ
COOLfahrenheit Society.